สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดวรนาถบรรพตหรือวัดเขากบจังหวัดนครสวรรค์ ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าอาวาสพระราชรัตนเวที ท่านปกครองวัดแห่งนี้นะครับนะผมได้รับความเมตตาจากท่าน นะพูดคุยในเรื่องของประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้นะครับแล้วก็ อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง มีรูปไหนบ้างที่เป็นที่ศรัทธาของพุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปตอนนี้ผมอยู่กับพระราชรัตนเวทีท่านเจ้าวาดครับครับกราบนมัสการครับอาจารย์นะ
เจริญพรอาจารย์นุชาสุขสิริ
ครับนะผมได้มาที่วัดแห่งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วมั้งฮะนะวัดแห่งนี้มีความเจริญค่อนข้างมากทีเดียวนะครับนะการพัฒนานะหลวงพ่อมาเป็นเจ้าวาดตั้งแต่ปีไหนครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ประมาณสิบปีผ่านมา
สิบปีแล้วที่ดูแลวัดแห่งนี้ตอนที่เข้ามาเนี่ยวัดพัฒนาไปแค่ไหนอย่างไรนะฮะ
เจริญพรเนื่องจากว่าในช่วงที่ ก่อนเข้ามานี้นะมีหลวงพ่อประเทพยานมุนี
ครับ
ท่านเป็นเจ้าวาดเป็นรองเจ้าคณะภาคสี่
ครับ
ช่วงหลังนั้นก็อาพาธ
อืม
อาพาธแล้วก็วัดก็อยู่ในช่วงของการทรุดโทรม
ครับ
ได้มีการก่อสร้างแต่ยังไม่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์
ครับ
มาเข้ามาก็ได้มาทำการปรับปรุงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเสนาสนะต่างๆให้ใช้ประโยชน์ได้ต่อยอดจากงานที่เขาได้ทำไว้ทั้งส่วนที่เป็นพื้นที่บนยอดเขากบแล้วก็วัดล่างแห่งนี้
ครับ อืม ครับ ครับ ประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้นะครับณวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ไหมฮะสร้างเมื่อปีไหน
เจริญพร คือตามประวัติตามจารึกเขากบนะได้กล่าวถึง พระมหาธรรมราชาที่สี่หรือพระเจ้าศรีสุริยวงศ์บรมปาล
ครับ
หรือที่เรารู้จักคือพระยาบานเมือง ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์สุโขทัย
ครับ
พระองค์ได้เสด็จมาจาก เมืองพิษณุโลก
ครับ
ก็คือช่วงหลังนะพิษณุโลกยังเป็นเมืองหลวงของสุโขทัย
ครับ
ได้เสด็จมาก็ได้มาดูพื้นที่ปรับพื้นที่ ในการที่จะก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ แล้วก็มีการสร้างพุทธรูปมีการขุดตะพังก็คือสระปลูกบัวนาพันถวายเป็นพุทธบูชา
ครับ
แล้วก็ตามที่ได้ก็คือได้สร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็ถวายเป็นพระกุศลแด่พระยาราม ซึ่งเป็นพระอนุชาของพระองค์ตามประวัติว่าได้มาสิ้นพระชนม์ในการทำศึกสงครามที่บริเวณแห่งนี้
ครับ
ซึ่ง วัดวรนาถบรรพตหรือวัดเขากบเนี่ยตามประวัติก็คือชื่อว่าวัดปากพระบาง ในสมัยสุโขทัย
ครับ
เป็นวัดประจำเมืองพระบางหรือเป็นวัดประจำเมืองของเมืองพระบางแห่งนี้ ได้มีความสำคัญตั้งแต่อดีตก็คือเป็นวัดที่มีความสำคัญของเมืองพระบาง
ครับ
แล้วต่อมาก็เป็นวัดร้าง คงจะเป็นระยะเวลาหลายปีหลายร้อยปี แล้วต่อมาก็มีหลวงพ่อทองสุวรรณโน
ครับ
ซึ่งตามประวัติท่านนั้นเป็นชาวบ้านทุ่งยั้งอำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ได้เดินธุดงค์มาปักกลดบริเวณเชิงเขากบ แล้วก็ได้มาบำเพ็ญเพียร พระกรรมฐานที่นี่ ญาติโยมบริเวณพื้นที่นี้ซึ่งเป็นชาวบ้านในยุคนั้นยังไม่เจริญมาก
ครับ
ก็มีความศรัทธาเลื่อมใสในวัดหลวงพ่อทองก็ได้นิมนต์หลวงพ่อให้อยู่จำพักที่นี่แล้วต่อมาก็ได้นิมนต์หลวงพ่อให้จำพรรษาดูแลวัดปากพระบางหรือวัดกบเดิมเป็นวัดร้าง พ่อท่านได้รับพัฒนาญาติโยม ให้ เป็นผู้นำสงฆ์และต่อมาก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส
อืม
ได้มีการบูรณะพระเจดีย์
ครับ
พระอุโบสถวิหารต่างๆเสนาสนะที่มีความทรุดโทรมสมัยครั้งโบราณ
ครับ
ให้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษา
อืม
ตามประวัติว่าหลวงพ่อได้มาจำพรรษาที่วัดปากพระบางวัดกบเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด
ครับ
จนถึงมรณภาพเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ก็แปดสิบเอ็ดปีผ่านมาแล้ว
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปฐมเจ้าวาดรูปแรกหลังจากที่เป็นวัดร้างมา
โอ้
แล้วก็รูปที่สองก็คือหลวงพ่อพระครูนิวิตธรรมคุณหลวงพ่อทองใบวัฒนศรีโล
ครับ
เป็นเจ้าวาดตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่จนถึงพศสองพันห้าร้อยหก แล้วรูปที่สามก็คือเสด็จหลวงพ่อประเทพญาณมุนีวิสิตปัญญาปิโชโต
ครับ
เป็นเจ้าวาดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดจนถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
แล้วก็จะถึงอาตมานี้เป็นรูปที่สี่
อืม
ของวัดมรดกพระรามหลวงแห่งนี้
ครับนะหลวงพ่อทองท่านเป็น พระเกจิอาจารย์ใช่ไหม
เจริญพรก็ถือว่าเป็นพระเกจิพระเถราจารย์ยุคต้นๆของนครสวรรค์ของเมืองปากน้ำโพ
ครับ
ก็คือเอ่อตามที่เราได้ รับทราบจากสื่อต่างๆว่าเป็นหนึ่งในสิบแห่งพระเกจิแห่งสยามประเทศในยุคนั้น
ครับ
ได้ผ่านการทดสอบวิชาพลังจิตต่างๆแล้วก็เป็นพระเกจิร่วมสมัยกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่า
อืม ครับ
หลวงพ่อกั่นวัดพระญาติวิทยาหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนัก
อ๋อ
หลวงพ่อจรวัดดอนโรงแล้วก็หลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัว
โอ้ โอ้
ที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก
อืม
แล้วก็หลวงพ่อปานวัดคลองด่านรวมแล้วก็ประมาณสิบรูปด้วยกัน
โอ้เกจิดังๆทั้งนั้นเลย
ซึ่งถือว่าเป็นเกจิดังๆก็คือด้วยพลังจิตของท่าน
อ๋อ
ซึ่งพ่อทองเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระเถระที่ท่านเป็นพระสมถะ
ครับ
ไม่ไม่ได้มีการออกสื่อมากมายแต่ด้วยพลังจิตและวิชาอาคมส่วนตัวท่านเนี่ยก็เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนชาวพุทธในจังหวัดนครสวรรค์โดยเฉพาะในพื้นที่ตลาดปากน้ำโพเนี่ยก็มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลวงพ่อทอง
อืม อืม
โดยวัดปฏิบัติต่างๆก็ถือว่าเป็นพระที่สันโดษเรียบง่ายบิณฑบาตทุกวันแล้วก็
ครับ อืม
อยู่แบบเรียบง่าย
ครับ
แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆเนี่ยท่านก็ได้สร้างน้อยแต่ก็มีมีความขลัง
อืม ครับ
แล้วก็เป็นที่นิยม
อืม
มีประสบการณ์ต่างๆหลายหลายหลายอย่างนะ
อืม
แล้วก็ยังมีผู้คนที่ได้คล้องเหรียญหลวงพ่อเนี่ย แล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการ แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
โดยกระสุนปืนต่างๆปัจจุบันก็ยังมีชีวิตอยู่
อืม
หลายเรื่องหลายอย่างตลอดจนถึงเรื่องของการใช้พลังจิตการที่จะไป ช่วยดับไฟไหม้ตลาดปากน้ำโพอะไรพวกนี้นะก็มีเรื่องหลายอย่างที่เป็นชาวบ้านที่เล่าเรื่องกันมา
โอ้ อ่า เขาเขาเล่ากันต่อมานะฮะ
อ่าเล่าต่อๆกันมาเป็นเรื่องราวต่อๆมาเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม อ่าฮะ
ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทองสุวรรณ
บางบางเรื่องเนี่ยเห็นว่าเหลือเชื่อด้วย
ก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อ
เรื่องเรื่องเหลือเชื่อแต่ว่าเขาก็เอ่อเล่าสืบต่อกันมา
เอาสืบต่อมาจากปู่ย่าตายายจนถึงยุคปัจจุบันนี้ก็เล่าเล่าต่อกันมาว่าหลวงพ่อบางทีก็ไปบิณฑบาตไกล
อืม ครับ อืม
แต่กลับมาเร็ว
กลับมาเร็ว
<laughs> กลับมาเร็ว
ก็แบบย่นระยะทางได้ประมาณนั้นที่เขาบอกกันอ๋อฮะ
อ่าก็ประมาณนั้นนะ อ่าก็ถือว่าเป็นพระเถระที่ มี วัตรปฏิบัติที่เจริญศรัทธาของญาติโยมด้วยพลังจิตก็คือด้วยพระกรรมฐานที่ท่านได้ปฏิบัติมานั่นแหละด้วยพลังของพระกรรมฐาน
อืม วัตถุมงคลของท่านเนี่ยในยุคของท่านเองปัจจุบันยังหาได้อยู่ไหมฮะหลวงพ่อ
ก็ยังมีแต่อาจจะไม่มากอาจจะมีอยู่ใน การครอบครองของผู้ที่เป็นลูกศิษย์โดยแท้จริงนะแล้วก็ผู้ที่มีความศรัทธา
อ๋อ อ๋อ
เนื่องจากว่าในยุคนั้นเนี่ยวัตถุมงคลก็จะสร้างไม่มาก
อ่า
สร้างน้อยแต่ว่าก็มีมีคนศรัทธาเยอะและมีความต้องการเยอะแต่ว่าในพื้นที่ในตลาดหรือว่าในศูนย์พระเครื่องต่างก็จะไม่ค่อยมีส่วนมากก็จะเก็บไว้บูชาเป็นการส่วนตัว อาจจะมีรุ่นหลังๆที่สร้างโดยหลวงพ่อทองใบหลวงพ่อพระเทพยานมุนีก็พอจะมีบ้าง
อ๋อมีรุ่นหลังๆด้วย
รุ่นหลังๆด้วย
แล้วหลังจากนั้นในยุคของสมัยหลวงพ่อนี่ได้สร้างไหมฮะ
ปัจจุบันก็มีสร้าง
อ๋อมีสร้าง
สร้างเรื่อยๆแต่สร้างไม่มาก
สร้างไม่มากสำหรับแจกลูกศิษย์ลูกหา
สร้างไม่มาก แจกญาติโยมที่มาทำบุญเป็นเป็นรุ่นๆไป
ที่มาทำบุญ อ๋อปัจจุบันเนี่ยนะหลวงพ่อก็ดูแลในเรื่องของศาลาที่ประดิษฐาน
วิหารวิหารพ่อทองวิหารพ่อทอง
เป็นวิหาร ที่ประดิษฐานรูปเหมือน
ใช่
มีคนมากราบไหว้ขอพรเยอะ
ก็มาทุกวันนะคือวิหารนี่จะเปิดตั้งแต่ตีห้า
อ๋อเปิดตีห้า
ตีห้าจนถึงช่วงสิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็น
อืม
ก็จะมีญาติโยมมากราบไหว้ทุกเช้าตั้งแต่เช้านะจนถึงเย็น
อืม
ทั้งส่วนที่เป็นญาติโยมที่มาประจำปากน้ำโพบ้างนครสวรรค์บ้างแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวบ้าง แล้วก็เนื่องจากว่าในรูปรูปหล่อพระทองนั่นเนี่ย
อ๋อ
ก็จะมีการผสมเขาเรียกว่า อัฐิของท่านน่ะอยู่ในรูปหล่อเลย
อ๋ออยู่ในรูปหล่อเลย
ในรูปหล่อตอนทำทำพิธีศพเนี่ยก็คือไม่ได้
อืม
นำอัฐิไปบรรจุที่ไหนก็มารวมผสมกับรูปหล่อของท่านไม่ได้องค์ท่านเลย
ก็แสดงว่าอยู่ในรูปหล่อของท่านน่ะ
เจริญพร
นะสามารถจะมากราบไหว้ขอพรได้
กราบไหว้ก็เหมือนกับได้มากราบองค์จริงท่าน
อืมอันนี้สร้างปีไหนอะ
น่าจะสร้างหลังจากท่านมรณภาพก็ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลังปี สองสี่แปดสี่
โอ้ก็ก็นานอยู่นะ อ๋อสร้างหลังท่านมรณภาพเอ่อเป็นรูปเหมือนเอ่อเท่าองค์จริงหรือใหญ่กว่าองค์
เท่าองค์จริงเท่าองค์จริงครับเท่าองค์จริง
เท่าองค์จริงนะ อ๋อ
ก็เป็นลักษณะพ่อก็จะเป็นลักษณะรูปร่างสูงใหญ่
ครับ
เป็นลักษณะคนโบราณ
อืม คนโบราณนะ
เหมือนกับว่าตอนก่อนที่จะ หล่อรูปเหมือนเนี่ยมีการถ่ายภาพท่านอาจารย์
ครับ
ทางด้านหน้าด้านข้างด้านหลังจะมีภาพอยู่ สามสี่ ภาพที่เหมือนกับเขาจะเอามาเป็นเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบในการดูลักษณะของท่านทางด้านกายภาพหลวงพ่อลักษณะศีรษะเป็นอย่างไรแขนเป็นอย่างไรที่เห็นชัดก็คือตรงตรง
อ๋อ อ๋อ อ่า อืม
อ่าเรียกไหปลาร้านะจะมีกระดูกท่านขึ้นมาชัดเจนก็เป็นสัญลักษณ์
อ๋อ
มองง่ายสังเกตได้ง่าย
อ๋ออันนี้หล่อกี่องค์ฮะ
อ่าหล่อองค์เดียว
หล่อองค์เดียวเลย
มีองค์องค์เดียวองค์เดียวองค์เดียวช่วงหลังก็มีการหล่อเพิ่มองค์เล็กหน้าตักสิบเก้านิ้วอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ฮะ
แล้วยุคต่อมาก็ได้หล่อประมาณสิบเก้านิ้วแล้วก็นำไปประดิษฐานที่วิหารที่วัดพรหมทัตทุ่งยั้งซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านก็นำไปไว้ที่นู่นองค์หนึ่ง
อ๋อ อ๋อ ครับ
ญาติโยมที่นู่นได้กราบไหว้สักการะเดิมเดิมท่านว่าเป็นหลวงพ่อเนี่ยเป็นเจ้าวาดองค์ที่สองของวัดพรหมทัตทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านอาจารย์
อืม อ๋อ ฮะอ่าแล้วคนที่มากราบไหว้ขอพรเนี่ยเขามาบอกเรื่องประสบการณ์อะไรบ้างไหมฮะ
ก็ คงคงก็มีบ้างนะ
มีบ้างใช่ไหม
ก็มีความเรื่องของอะไรก็ความสมปรารถนาโชคลาภเนี่ยก็คือมีมามามาแค่ขอขออนุญาตว่าอาจจะมีการบนมามาขอพรหลวงพ่ออะไรมีความสำเร็จก็ได้มากราบมาไหว้
โชคลาภ อืม ฮะ อืม ครับ อืม
มาบูชาอะไรเงี้ยนะ
วัดวัดนี้อาณาบริเวณกี่ไร่อะเนี่ย
ประมาณสามสิบห้าไร่
สามสิบห้าไร่
อ่าสามสิบห้าไร่
ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่กว้างพอสมควร
อ่าเป็นพื้นที่กว้างใน
ในบริเวณวัดมีอะไรอยู่บ้างฮะ
บริเวณวัดที่สำคัญก็คือหนึ่งถ้ายุคเดิมตั้งแต่ยุคสุโขทัยก็มีพระมหาธาตุเจดีย์
พระมหาธาตุเจดีย์
ที่สร้างโดยพระมหาธรรมชาติที่สี่พญาบาลเมือง ซึ่ง
เรามีการบูรณะไหมหรือกรมกรมศิลป์ขึ้น
มีการเนื่องจากว่าเป็นโบราณสถานที่กรมศิลป์ที่ขึ้นทะเบียนไว้
ขึ้นทะเบียนไว้แล้ว
แล้วก็มีการบูรณะ
อืม
โดยกรมศิลปากรสี่ครั้งแล้วตามประวัติสี่ครั้งแล้ว
สี่ครั้ง อ๋อกรมศิลป์มาบูรณะซึ่งเราเราบูรณะเองไม่ได้เพราะว่าเขาขึ้นบัญชีเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ ต้องต้องให้กรมศิลป์เขา
อ๋อ
อนุญาตหรือว่าเขามาบูรณะเอง
ฮะ บูรณะเอง
ส่วนที่สองก็มีวิหารพระนอน
อือฮึ
เรียกว่าวิหารพุทธไสยาสน์ท่านอาจารย์
ครับ
ที่ท่านอาจจะดูใน YouTube บ้างด้วยว่าพระนอนกินเนนวัดกบก็จะคือพระพระนอนพระพุทธไสยาสน์ที่วัดนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็เป็นวิธีการหรือเป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อนว่าอาจจะมีเรื่องของโบราณสถานเรื่องของวัตถุอะไรต่างๆไม่ให้คนเข้าไปทำลายไปขุดไปเจาะต่างๆ
อืม
ก็หาวิธีการเรื่องราวว่าถ้ามาแล้วใครว่าอันตรายนะขนาดเนนยังถูกกินนะคนจะไปเหลือ
ครับ อ๋อ <chuckles> ประมาณนั้น
เป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อนภูมิปัญญาว่าเป็นการโบราณการเป็นการรักษาโบราณสถานไม่ให้คนไปทำลาย
อ่าฮะ ฮะ ครับ ครับ
จริงๆอาจจะไม่ใช่พระคงไม่กินเนนนะพระนอน
อืม อ๋อ อ๋อฮะฮะแล้วอย่างอื่น
อื่นก็มีอุโบสถเก่าหลวงพ่อทองซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต
ครับ
ตอนนี้ก็รอการบูรณะเมืองก่อนอยู่แล้วก็มีการสร้างอุโบสถขึ้นมาแทน
อืม ครับ
ในอุโบสถก็มีหลวงพ่อพระพุทธชิวรชินวรมงคลบรรพตซึ่งเป็นพระประธาน
อ๋อ
ได้หล่อขึ้นใหม่เป็นพระปางมารวิชัย
อ๋อ
แล้วก็มีวิหารหลวงพ่อทอง
ครับ
ซึ่งเป็นที่สถานรูปหล่อพ่อทองจำลองตั้งแต่สองสี่แปดสี่ต้นมา
ครับ ครับ
แล้วอาตมาก็ได้ ปรึกษาญาติโยมนำพาญาติโยมสร้าง วิหารพุทธรูปขึ้นมาอีกหนึ่งองค์เป็นพระประจำวัดชื่อว่าพระพุทธมหาธรรมราชาลุมปาน
โอ้
เป็นการสร้างพระถวายพระยาบาลเมืองซึ่งเป็นมหากษัตริย์ที่ได้สร้างวัด
โอ้ ครับ
เป็นการถวายพระกุศลแด่พระองค์ที่มี พระศรัทธา
อืม
มาสร้างเจดีย์มาสร้างวิหาร
ครับ
มาสร้างตระพังขุดบัวที่วัดนี้ก็นึกถึงพระคุณปรีของพระองค์ก็เลยได้สร้างพุทธรูปถวายพระองค์เป็นพระกุศลหนึ่งองค์ขนาดหน้าตักห้าสิบเก้านิ้ว
ครับ
มีวิหารหลังใหม่แล้วก็มี องค์พระประดิษฐานอยู่ในนั้นด้วยยุคปัจจุบันนี้นะจ๊ะ
ครับ
ส่วนบนยอดเขาก็อีกยุคหนึ่งนะยอดเขากบคือเป็นวัดเดียวกัน
วัดเดียวกัน
แต่แบ่งเป็นสองส่วนส่วนบนยอดเขากบกับส่วนวัดล่าง
อ๋อ ฮะฮะ
บนยอดเขากบก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระมหาเจดีย์ สมัยสุโขทัยแล้วก็มีรอยพุทธบาทจำลอง สมัยสุโขทัยแล้วก็วิหารพระพิชิตราช
อ๋อ
โดยเฉพาะบนยอดเขากบเนี่ยตามประวัติก็คือได้กล่าวถึงพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยาลิไทย
ครับ
พระองค์ได้ทรงนำพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ได้นำรอยพุทธบาทจำลองมาประดิษฐาน ที่จอมเขาปากพระบาง
ครับ
หรือเขากบในปัจจุบันนี้
ครับ
แล้วก็ซึ่งถือว่า รอยพุทธบาทเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยมีสี่รอย
อ๋อ
มีสี่รอยนะก็คือที่สุโขทัยสองรอย
ครับ
แล้วก็ที่เขานางทองอำเภอพังกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรหนึ่งรอยแล้วก็ที่เขาปากพระบาทและเขากบหนึ่งรอยรวมเป็นสี่รอย
ครับ ครับ อืม
ประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยสอง
ครับ
ที่ได้มาประดิษฐาน
อืม
บนยอดเขาปากพระบางหรือเขากบในยุคนั้นก็ประมาณหกร้อยหกสิบกว่าปีผ่านมาแล้ว
โอ
ตามประวัติท่านนะก็มีความเก่าแก่คือข้างบนเนี่ย
้ ฮะ
ยุคมีอายุมากกว่าข้างล่างประมาณหกสิบปี
โอ
ก็คือยุคของพระดีไทยมาถ้าเป็นรัชกาลรัชกาลที่หกของสุโขทัย
้ ครับ ครับ
แล้วก็พญาบาลเมืององค์ที่เก้าองค์สุดท้ายของสุโขทัย
อืม โอ้
คนละสมัยกันคนละยุคกันคนละรัชกาลกัน ใกล้ๆเคียงกัน
ครับ
หกประมาณหกสิบกว่าปี
อืม
ก็ถือว่าเป็นวัดที่ มีความเก่าแก่เป็นวัดที่เป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับสุโขทัยแล้วก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่ปลายแดนของสุโขทัยคือเมืองพระบาง
โอ้ อืม
มีสัญลักษณ์ก็คือทั้งบนเขากบก็มีพระมหาเจดีย์พระบาทในสุโขทัยแล้วก็ที่วัดล่างก็มีพระเจดีย์มีพระไสยาสน์หลวงพ่อนอน
ครับ
ที่เป็นสัญลักษณ์ของ จารึกสุโขทัย
อ๋อ
เจริญพร
ฮะฮะนะหลวงพ่อได้ได้ดูแลและพัฒนาวัดล่าสุดได้ดำริในการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่
เจริญพร
นะจะประดิษฐานไว้ในวัด นะเอานะจะจะสร้างกี่องค์ฮะ
สร้างองค์ใหญ่หนึ่งองค์นะก็คือได้ปรึกษาทาง
องค์ใหญ่หนึ่งองค์
คณะกรรมการทั้งฝ่ายสงฆ์ฝ่ายฆราวาสญาติโยมว่าวัดเราเนี่ยคือวัดกบเนี่ยเป็นวัดท่องเที่ยว
ครับ ครับ
เชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติ
อืม
ก็จะมีทั้งโบราณสถานมีทั้งพระเกจิอาจารย์
ครับ ครับ
ระดับประเทศก็ว่าได้หลวงพ่อทองท่านอยากเรารู้จักกันนะ
ครับ
แล้วก็ เห็นว่า น่าจะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณสักหนึ่งองค์เพื่อประดิษฐานไว้
ครับ อืม
ในวัดซึ่งให้เปิดโอกาสให้กับประชาชนนักท่องเที่ยว
อืม
ที่มาเที่ยวที่ยอดเขากบที่เมืองนครสวรรค์ที่วัดกบได้กราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นทรัพย์สิริมงคล
ครับ ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะจริงๆก็ท้าวเวสสุวรรณก็ถือเป็นวัดที่เป็นเทพที่รักษาปกปักรักษาคุ้มครองพุทธศาสนาอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็ทั่วๆไปก็มีการจัดสร้างก็เป็นที่มาของการสร้างท้าวเวสสุวรรณรุ่นธนบดีเศรษฐีอุดมทรัพย์
อืม ครับ
ชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขนาด
อืม
สูงก็สี่เมตรห้าสิบ
โอ้
หล่อด้วยโลหะ
ครับ
แล้วก็เป็นเป็น องค์ท้าวเวสที่หล่อ จริงๆในวัดนะไม่ได้หล่อที่โรงงานก็คือประกอบพิธีหล่อที่บริเวณวัดเลยแล้วก็ประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ด้วย
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
ก็คืออย่างน้อยก็เป็นสัญลักษณ์ของ
นั้น
สิ่งที่ประชาชน ให้ความสำคัญส่วนหนึ่งนะอาจจะไม่ทั้งหมดก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของคนที่นับถือศรัทธา
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็จะได้มีจุดให้นักท่องเที่ยวคนที่มีความศรัทธาได้มาเยี่ยมมาชมนะแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญของวัดส่วนหนึ่ง
ครับ อืม เราเตรียมงานไว้ยังไงฮะในการที่จะจัด เท่ากับว่ามีการเททอง
เจริญพร
เททอง
ตอนนี้ก็มีความพร้อมก็จะประกอบพิธีเททองในวันพรุ่งนี้
ครับ
ในเวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาที
ครับ
ก็จะมีทั้งส่วนการประกอบพิธีเททองพร้อมทั้งได้เจิญได้กราบนิมนต์พระมหาเถราจารย์
ครับ
สี่ภาค
อืม
ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็รวมถึงในเขตปริมณฑลจังหวัดนครสวรรค์
ครับ ครับ
ได้มาเจริญจิตภาวนาอธิษฐานจิตเพื่อความเป็นพระสิริมงคล
ครับ
แล้วก็เปิดโอกาสให้กับญาติโยมได้ร่วมทำบุญกัน
ครับ
จะได้หนึ่งก็คือได้ หล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าภาพหล่อท้าวเวสสุวรรณขนาดหน้าตักขนาดความสูงสี่เมตรห้าสิบ
ครับ ครับ
แล้วก็จะได้สมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถตอนนี้ขณะนี้ทางวัดก็กำลัง บูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถอยู่เนื่องจากว่าเป็นอุโบสถที่ใช้งานมาแล้วถึงสี่สิบปี
อ๋อ อ๋อ
ก็มีความทรุดโทรมทั้งทั้งหลังตั้งแต่หลังคาองค์ประกอบต่างๆ
ครับ อืม อ๋อ
ก็ได้ปรึกษา พระสงฆ์ญาติโยมกรรมการวัดว่าเราสมควรที่จะบูรณะก่อนที่จะทรุดโทรมไปมากกว่านี้
อ๋อ
ตอนนี้ก็เริ่มบูรณะโดยการเปลี่ยนหลังคา
อ๋อ
เรื่องทาสีปรับปรุงช่อฟ้าบรากาประตูหน้าต่างทั้งหมดเนี่ยก็จะทำให้ใช้งบประมาณพอสมควร
ครับ
แล้วก็จะได้ เชิญชวนญาติโยมได้ร่วมบุญในครั้งนี้ด้วย
ครับ นะ แล้วก็วัตถุมงคล ยังมีให้บูชา ที่วัดอยู่ไหมฮะ
อ่าจะมี
ก็สามารถจะมาบูชาที่วัดได้สำหรับคนที่จะบูชาท้าวเวสสุวรรณ
จะ
มีทั้งขนาดบูชาแล้วก็มีขนาดห้อยคอ นะฮะ
เป็นเหรียญเหรียญ
เป็นเหรียญนะฮะ ก็สามารถจะมาบูชาได้นะฮะ ท้ายนี้นะครับ ขอพรพระอาจารย์แฟนรายการหน่อยครับ
เราขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย กล่าวคือพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ บารมีพ่อทองสุวรรณโนและกุศลความดีที่อาจารย์วิชาสมศรีพร้อมด้วยคณะได้บำเพ็ญปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นจนถึงวาระปัจจุบันนี้ จงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยส่งผลดลบันดาลอภิบาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายทุกท่าน รวมถึงผู้ชมทุกท่านจงเป็นผู้ที่เจริญไปด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุขและเจริญปริพรชัย ในทางพระพุทธศาสนาทั้งสี่ประการ กล่าวคืออายุวรรณะสุขะพละในที่ทุกสถาน และในการทุกเมื่อเทอญ
ครับ
ขอบคุณมากจ้ะ